พระตำหนักแห่งนี้มีนามอย่างเป็นทางการว่าพระตำหนักพญาไท หรือเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าพระตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวง ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2452 อาจกล่าวได้ว่าเป็นพระตำหนักแห่งสุดท้ายที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อทรงใช้เป็นที่ประทับทอดพระเนตรการทำนาของหลวง และเป็นสถานที่ทรงสำราญพระราชอิริยาบถในเวลาที่พระองค์เสด็จประทับอยู่ในพระนคร เนื่องจากเดิมพระตำหนักแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในบริเวณที่เรียกว่าทุ่งพญาไท อันเป็นสถานที่ทำนาของหลวงในขณะนั้น ในตอนปลายรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเสด็จมาประทับยังพระตำหนักแห่งนี้ จวบจนพระองค์เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2453 พระตำหนักหลังนี้จึงได้กลายไปเป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรัชกาลที่ 6 สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงเป็นสตรีผู้ทรงอำนาจที่สุดในราชสำนักฝ่ายใน มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อได้เสด็จแปรพระราชฐานมาประทับยังพระตำหนักแห่งนี้เป็นพระราชสำนักประจำแล้ว พระตำหนักหลังนี้จึงได้กลายไปเป็นศูนย์กลางแห่งราชสำนักฝ่ายในในสมัยรัชกาลที่ 6 ด้วย ซึ่งกินระยะเวลายาวนานถึง 10 ปี คือระหว่างปีพุทธศักราช 2453 ถึงปีพุทธศักราช 2463 เนื่องจากในเวลานั้น รัชกาลที่ 6 ไม่ทรงมีพระมเหสีเทวี สมเด็จพระพันปีหลวงจึงทรงอยู่ในฐานะประธานแห่งพระราชสำนักฝ่ายในมาโดยตลอด เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตณพระตำหนักแห่งนี้ในปีพุทธศักราช 2463 สัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองจากราชสำนักพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เป็นอันสิ้นสุดลงไปพร้อมกับพระองค์ด้วย รัชกาลที่ 6 โปรดให้รื้อพระตำหนักหลังนี้ไปสร้างพระราชทานแก่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง เพื่อทรงพระราชอุทิศพระราชกุศลแด่สมเด็จพระราชชนนี แต่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้โปรดให้รื้อพระตำหนักหลังนี้มาปลูกเป็นเสนาสนะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในวัดราชาธิวาสวิหาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระราชชนนี ปัจจุบัน พระตำหนักหลังนี้ยังคงตั้งตระหง่าน เพื่อบอกเล่าความรุ่งเรือง อันได้ผ่านพ้นไปแล้ว เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพความทรงจำอันจะไม่ย้อนคืนกลับมาได้อีก